มาแหวกหญ้าพี่น้อง จะถอดเสื้อก็กลัวหนาว ใส่เสื้อก็ร้อน เมียฝรั่งตกมาตกอัพดอกแต่ว่าอยากได้ตังค์ก็เลยต้องมาทำจ้ะ อยากมีตังค์เป็นของตัวเอง อยากมีเงินเป็นของตัวเอง จะได้ใส่ทอง กับข้าวนี่แหละพี่น้อง <laughs> จะได้ใส่ท้องกับข้าวนี่แหละ
<laughs>
ทำงานด้วยลำแข้งของตัวเอง
ดูลายยังว่าใส่เอาลายแบบไหน
เออลายแบบนั้นแหละ ทำเล่นๆไปก็ได้วันละพันลูกเดเบื่อเล่นๆมานะ
เล่นเลยเนี่ย
ไม่เล่นแล้วเล่นอาจนเอวเคล็ด เล่นจนเอวเคล็ดเลยนะจ๊ะ แต่แก้หาสมบัติเขายังหวาน พักมันก็ยังอุตส่าห์เกิดอยู่เด มันหลกป่ะ วันนี้เราเขาให้เรามาแหวกหญ้า เขาเห็นเราเป็นวัว <laughs> เขาเลยให้เรามากินหญ้า จะว่ามันนักมันก็ไม่นักเนาะ แต่ว่ามันเมื่อยเอวโอ้ดูดูกอนี่
อืม
หน่อยนิดเดียว
Ning
นะพอยัง เบิ้งมือนี่ มา เรามาแหวกหญ้าออกจากผักค่ะทุกคน ผักนะคะ ผักมันจะอยู่ตรงนี้นะคะทุกคนเราก็จะแหวกออกเนาะพี่น้อง เห็นบ่นี่ผักนี่นี่ นี่ นี่ผัก นี่ผักพี่น้อง ผักกาดแก้วบ่ สลัดแก้วเฮ้ยอย่างเขาเรียกผักอะไรก็ไม่รู้ กินเป็นอย่างเดียวจ้ะไม่รู้จักชื่อผักดู หนอนี่ยังใหญ่ เราก็จะแหวกให้เขาค่ะทุกคนนี่มาเอาหญ้าออกของเขาเนาะค่ะเนาะ ก็จะมีพวกตัดอีก แผนกตัดกับตัดเรามาเป็นแผนกแหวกหญ้าค่ะทุกคนจ้ะ กองใหญ่ใหญ่เป็น นี่ ถ้าเราไม่แหวกมันก็จะรกแบบนี้พี่น้อง มาแหวกหญ้าด้วยกันนะคะเด้อทุกคน ค่อนข้างร้อนเลยค่ะทุกคนวันนี้ แดดดีมาก ทำงานในต่างแดน นี่ เราไม่แหวกมันก็จะรกแบบนี้เนาะค่ะเนาะดู
ตอนแรกจะปลูกผักเองที่บ้านเอาไปเอามากูไม่ปลูกแม่งแล้ว
<laughs> มีผักกินตลอดอยู่เนี่ย นี่เห็นไหมพี่น้องแหวกออกมานี่จ้ะ โอ้ย มันก็จะ มันจะเหมือนนักก็ไม่นักเนาะค่ะเนาะแต่ว่ามันจะเมื่อย
มาทั้งยวงเลย
เมื่อยเอวค่ะทุกคน เพราะว่าเราต้องก้มเนาะค่ะเนาะ พอออกแล้วมันก็จะงามพี่น้องนี่บางกอก็งามงาม เขาไม่ได้มาเร่งเรานะคะทุกคนเขาน่ะเขาก็ให้เราทำเราพอถึงเวลาเขาก็มาดู เขาก็ไม่ได้เร่งเราอะใช่เราทำไวขนาดนี้ เพราะว่าเราเร่งไม่ได้ค่ะ ต้องค่อยเป็นค่อยไปเพราะว่าหญ้ามันรกมากค่ะทุกคน
เออ
หญ้ามันรกมาก
แล้วเดือนหน้าอากาศประมาณยี่สิบกว่าองศาจะบอกให้
เห็นไหมเห็นผักไหมนี่ไงผักทุกคน ผักในดงหญ้า
เออ
อันนี้มันเป็นผักลืมผัว กอใหญ่มากค่ะทุกคนมันก็จะลามไปเรื่อย คนไทยว่ามันเป็นผักแต่คนนอตเรียกว่ามันเป็นหญ้า นะคะ ลุกอือหือ เหมือนแบกหาสมบัติเลยพี่น้อง
อยากเที่ยวจังเลย
<laughs> ห้องน้ำไกลอ่ะ แหวกออกก็จะเห็นผัก ดูเห็นผักไหมเนี่ยหาผักว่าเจอเลย ต้องแหวกนะคะ ผักมันจะอยู่ตรงขอบ โอ้ยมันก็รกเกิน อันนี้รกสุดๆเลยพี่น้องเอ๋ย รกแบบไม่มีคำบรรยาย ฟาร์มวัวอยู่ ใช้ทั้งตีนใช้ทั้งมือ <laughs> มันรกจริงๆพี่น้องมันรกรกเลยดูว่ามันไม่เห็นผักเลยนะเนี่ย แต่พอเราแหวกออกมันก็จะเห็นผักแบบเนี้ย พี่น้องเห็นไหมเนี่ยนี่ผัก
ทำไมเขาไม่ทำมันทำไม่ทำแบบเป็นทำถิ่นนะเนาะจะได้มาสมัครงาน
นี่พี่น้องโกนี่ ต้องเอาออกพี่น้องใครที่มองไม่เห็นผัก แผนกตัดก็ตัดแผนกแหวกก็แหวก นี่เน่า เน่ารากที่ขาด หญ้ามันก็ไปเกิดไอ้ตรงหลุมมันที่ผักมันตาย
พอมันจะเกิดมาก็ดูผักไปด้วยเลย
นี่ โกยหาสมบัติ สมบัติ <laughs> สมบัติ ต้นเงินต้นทองอยู่ในนี้นะจ๊ะ อย่าดูถูกนะจ๊ะเห็นรกๆแบบนี้ <laughs> มีของดีอยู่ข้างใน ไหวไหมพี่จี
โอ้ยอันนี้เยอะมาก
พี่จีไหวไหม ไหวไหมคะ
พี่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 จีไปทำความสะอาดเมื่อไหร่
ไป
พี่จีนั่นแหละ
วันนี้ค่ะ
อาทิตย์ละสองวันอะ
วันนี้เลิกงานก็ไป
อาทิตย์ละสองชั่วโมง
ทำทุกวันเหรอพี่จี
ไม่ทำทุกวันพุธอะค่ะ
มาช่วยกันดึงหญ้าพี่น้อง
อาทิตย์ละสองชั่วโมง ทำตอนไหนก็ได้เขา เขาไม่ได้จำกัดเวลาแต่ว่าทำหลังเลิกงาน เราจะได้ไม่ต้องเสียงานสองที่
อืม
ชั่วโมงเท่าไหร่ถ้าอย่างนี้
ร้อยแปดสิบเจ็ด ร้อยแปดสิบเจ็ด พี่ทำชั่วโมงครึ่งก็เสร็จแล้วค่อยพี่สวยสองชั่วโมงพี่ทำชั่วโมงครึ่ง
เดือน
เราทำเสร็จแล้วกลับบ้านใช่ไหม
ที่เปิดบริษัทรับทำความสะอาดเองสิ
<laughs> รับไอ้ฟ้าเหรอ
ฟ้านั่นแหละ
รับไอ้ฟ้าเหรอ
ฟ้าเลยเปิดอะไปจีไปทำ
โอ้โห
ฟ้าจะไปเปิดแคทเทอรี่ฟ้าจะไปเปิดวอง
สาวเอาสาวเอาค่ะพี่น้อง สาวได้สาวเอา
มันต้องมีใบด้วยไงไปเปิดแบบนั้นอะ
ใช่ฟ้าจะไปสอบอยู่
ต้องมีใบไงถ้าไม่มีใบเปิดไม่
ยากนะ
ฟ้าจะจ้างคุณนิดมาติวไงหมื่นนึง
ได้ อ๋อ
พอเราออกแล้วมันก็จะเห็นผักเนาะ
สวยนะ
พอเราไม่เอาออกมันก็อุยุอายะอย่างงี้ดิ ดู
สวยนะดูสิ
สาวเอาสาวเอาพี่น้อง
สาวเอา
สาวได้สาวเอา
สาวได้สาวได้สาวเอา
สวยนะ
เพราะว่าสมบัติมันอยู่ในนี้
ถึงเวลายังเบรกกี่โมงแล้วพี่
ใบสอง
กี่โมง